ได้เวลาทำการแสดงแล้วทีมงานน.พันนิภา เจ้ายอดอัศวินจวด ตอนนี้เป็นสาวกระโปรงเหียนไปก่อน หลังจากที่น้องแน็กนะคะ ลูกชาย เหยียบผ้าใบขาดมุ่นเบิดพ่อก็เลยไปเก็บอันห่างๆอยู่หลังบ้านมาใส่ให้ <laughs> ก็เลยได้ตามสภาพนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูที่เท เทอยู่ติดกับบ้านพ่อยอดเลยนี่ แต่ว่ารถพ่อยอดไม่ได้วิ่งนะคะ เพราะว่าไม่มีคนขับรถไถ พ่อยอดก็ต้องจอดแล้วก็ไปขับรถไถ ก็จะได้วิ่งกันอยู่สี่ขุนพล โอ้สามขุนพล มีอัศวิน หนุ่มอัน พี่ยูง โอ้ รั่นลั่นรั่นรั่น ฉายาเท่าซิ่ง พ่อยอดเราเก่งเด้แกทำได้ทุกอย่าง ขับรถไถ แต่รถเกี่ยวไม่รู้ว่าแกขับได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นแม่พรเราบทเป็นสาวแจกตั๋ว แม่เขาเอากี่เที่ยวแม่ เขาเอาจนเต็มเลยบ่ ฮะ
จากข้าง
อาจารย์ข้างๆทำไม
ๆทำสระ
ฮะ โอ้สูตรใหม่ไม่ต้องขูด
เออ
ก็เจียอะไร จ้าล้างจาน นึกว่าจะได้งานใหญ่ที่ไหนได้ เขาเทแต่ขอบๆไหมพี่น้อง เทขอบๆแล้วตรงกลางเขาจะทำสระว่ายน้ำมาซะ คิวหนุ่มอัน
สระว่ายน้ำหลังบ้าน